ตามประวัติ ทรงวาดเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้วาดแนวถนนลงบนแผนที่ เป็นเส้นตรงจากท่าน้ำราชวงศ์เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงถนนเจริญกรุง เพื่อบรรเทาความแออัดในย่านสำเพ็งหลังเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ พร้อมเปิดให้รถวิ่งด้วย จึงได้ชื่อว่าถนนทรงวาด ในอดีตถนนทรงวาดเป็นย่านการค้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความสำคัญพอๆกับไชน่าทาวน์เยาวราช สองฝั่งถนนเต็มไปด้วยโกดังสินค้าที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องเครื่องเทศ จนได้รับการขนานนามว่าถนนสายเครื่องเทศ แม้ทรงวาดวันนี้ไม่มีภาพเรือขนส่งสินค้าจอดเทียบท่าอีกแล้ว ก็ยังพอมีร้านค้าดั้งเดิมเหลืออยู่บ้าง ที่เพิ่มเติมคงเป็นร้านเก๋ๆ คาเฟ่เท่ๆ อาร์ตแกลเลอรี่ และบูติคโฮเทลที่มาเติมแต่งทรงวาด ภายใต้ชายคาสถาปัตยกรรมแบบยุโรปที่เรียงรายอวดความงดงาม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย